ออกกำลังกายกันตอนเช้า เช้าวันที่ 10 มีนาคม 2567 นะครับ 6 โมงเช้า ออกกำลังกาย อากาศดีมากเมื่อวานนี้ฝนตก ฝนตกทั้งวันเลยเมื่อวานนี้จากหนองคายมา ถึงบึงกาฬนะ ตกทั้งวันเลยไปไหนไม่ได้เลย เช้านี้ อากาศหนาวหนาวแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะ ก็เริ่มออกกำลังกายเช้านี้ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์เช้า โอ้ยอากาศดีมากเลย ตอนเช้า มีหมอกด้วยเห็นไหม หมอกเยอะเลย อันนี้ก็เป็น น้ำโขงนะ แล้วก็ฝั่งลาวเนาะ แม่น้ำโขง ตรงภูเขานั่นก็คือฝั่งลาวนะ อากาศดีมากๆไม่มีมลพิษ ทางอากาศ อรุณสวัสดิ์ เช้าวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ เช้านี้ 6:10 น.ตอนเช้านะ ได้ยินเสียงพระ ตีระฆังไหมเดี๋ยวพระก็จะมาออกบิณฑบาตละ เช้านี้ อยู่ที่ จังหวัดบึงกาฬนะครับอากาศเย็นมาก อากาศเย็นเพราะว่า เมื่อวานนี้ฝนตก ตกตั้งแต่ หนองคายมาถึงบึงกาฬเลยเมื่อวานนะครับ ตกทั้งวัน ก็เลยทำให้เมื่อคืนนี้อากาศ หนาว เช้ามาก็เลยอากาศ เย็นสบายอากาศสดชื่นมากเลย ไม่มีควันไม่มีควันไม่มี มลพิษทางอากาศเลยนะ อากาศ ดีมาก กลับมาบ้านนอกทีไรอากาศ หายใจได้เต็มปอดนะ สูดเข้าไปได้เต็มที่เลย ไม่ต้องกลั้นหายใจ เหมือนอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะ เวลาเราเจอควันรถวิ่งผ่านนะ จะต้องกลั้นหายใจทำให้ระบบเราหายใจหยุดชะงักชะงันนะ อยู่ที่นี่ระบบหายใจ ทำงานไม่มีการติดขัดเลยนะ สูดเข้าไปได้เต็มที่เท่าที่ปอดเราจะสูดเข้าไปได้นะ ปอดใหญ่เท่าไรก็สูดเข้าไปฟอกปอด อากาศดีมากๆเลย สุดยอดเลยนะ วันนี้ก็เลย มาออกกำลังกายซะหน่อย จ็อกกิ้งตอนเช้าอรุณสวัสดิ์นะครับ อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์ นี่ก็ ป่าอ้อย ป่ากล้วย สวนยางพารา อันนี้คือเครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องสูบน้ำจากน้ำโขงผ่านน้ำเข้าคลองสำหรับไอ้ ปลูก พืช ทำไร่ทำสวนทำนานะเนี่ย เวลาน้ำไม่มีเวลาฝนขาดหายไปก็ อาศัยตรงนี้แหละครับระบบ คลองชลประทานนี่แหละฮะ ใช้นะสร้างมาหลายปีแล้วนะ ก็ยังใช้กันอยู่นะที่บ้านเนี่ยเพราะว่า บ้านเป็นบ้าน ทำเกษตรกรรมทำไร่ทำนาทำสวนนะครับ นั่นคือแม่น้ำโขงนะ คือฝั่งประเทศลาวนะครับฝั่ง ทางโน้นนะคือประเทศลาวนะ อากาศดีมากๆเลยนะมีชาวเรือ มีชาวประมงด้วยนะเนี่ยชาวประมงนะ เห็นไหมชาวประมงด้วยนะ ชาวประมง อรุณสวัสดิ์นะครับ จากริมโขงนะ อรุณสวัสดิ์พระอาทิตย์กำลังโผล่เลยครับ 6 โมง 20 นาทีของวันที่ 10 มีนาคม 2567 นะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะ สวยงามเลยนะ ริมโขงนะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นนกบินว่อนเลยนะ นกบินเยอะแยะเลยนะครับ ฝั่งโน้นก็ประเทศลาวนะครับ ฝั่งนั้นประเทศลาวนะ อันนี้คือลำน้ำโขงนะ ตอนเช้ามีหมอกด้วยนะ มีหมอกนะไม่ใช่ควันนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกชะล้าง PM 2.5 หรือควันออกไปหมดแล้ว เมื่อวานเนี้ยฝนตกทั้งวันเลยนะ ก็เลยทำให้วันนี้อากาศสดชื่น อากาศเย็นนะ เมื่อคืนอากาศเย็น เย็นไปทางหนาวเลยนะ เนี่ยเช้านี้ก็ยังรู้สึกว่าเย็นเย็นหนาวๆอยู่นะเช้าเนี่ยอากาศก็สดชื่นนะ ตอนเช้าเนี่ยบรรยากาศริมฝั่งโขงนะ ฝั่งนี้คือประเทศไทยนะ ฝั่งนี้คือประเทศไทยนะเห็นไหมน้ำลดเยอะมากเลยนะ นี่คือฝั่งประเทศไทยนะเนี่ยโอ้พระอาทิตย์ เมฆบังมาแล้วครับ พระอาทิตย์กำลังง่วงนอน <laughs> พระอาทิตย์กำลังง่วงนอนเพราะโผล่มาแค่นิดเดียวกำลังจะหลับตาแล้วโดนเมฆปกคลุมไปแล้วนะนั่นคือฝั่งประเทศลาวนะ ฝั่งประเทศลาว โอ้บรรยากาศตรงนี้นะ จัดงานสงกรานต์ได้เลยนะ เล่นสงกรานต์ตรงนี้ได้เลยนะนี่นะ เนี่ย มีดินยื่นออกมา เป็นหินเป็นทรายด้วยนะ เพราะว่าตรงนี้ ก่อนหน้านี้เป็นที่ท่าเรือดูดทรายดูดหินนะเนี่ยมันก็เลยมีหินมีทรายอยู่กองอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยสงกรานต์นี้เราก็จัดเล่นน้ำกันได้เลยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยพื้นที่กว้างพอสมควรเลยเนี่ยเล่นน้ำได้เลยนะตัวนั้นก็เป็นหาดนะ หาดกลางแม่น้ำโขงนะตรงโน้นนะ ตรงโน้นหาดกลางแม่น้ำโขง ใหญ่พอสมควรนะหาดตรงนั้นน่ะ เป็นเกาะกลางแม่น้ำโขงนะ เป็นน้ำไหลผ่านทั้งสองฝั่งเลยนะหาดเกาะกลางแม่น้ำโขง บรรยากาศดีมาก แม่น้ำโขงนะครับ นั่นคือเกาะอยู่กลางลำน้ำโขงนะ นั่นคือเกาะนะ มีน้ำไหลผ่านทั้งสองฝั่งนะ นั่นคือฝั่ง เลยเกาะไปนี่ก็คือเป็น น้ำที่ไหลทางด้านฝั่งประเทศลาวนะ ประเทศลาว อากาศดีมาก อากาศดี อากาศเย็นสบาย มองไม่เห็นแล้วครับภูเขา แถวไอ แนวเขานะ มันจะยาวไปตามลำน้ำโขงนะ เห็นไหม พอจะมองเห็นอยู่นะ เห็นเป็นสีเงาดำทะมึนทะมึนอยู่นั่นนะ มันคือสันเขานะ มันจะยาวไปตามลำน้ำโขงเลยนะ พระอาทิตย์หายเข้าไปกลีบเมฆแล้ว นะ นี่คือฝั่งขวามือนี่คือประเทศไทยนะ นี่คือฝั่งประเทศไทยละ อากาศดีมาก อากาศเย็นสบายมาก นั่นคือเกาะนะครับ ซูมให้เห็นชัดๆเลยนะ สภาพของเกาะนะ สวัสดีครับ เช้าวันที่ 10 มีนาคม 2567 นะครับ นี่คือริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ที่เห็นอยู่นั้นคือ แม่น้ำโขงนะเนี่ยคือ ฝั่งนี้คือประเทศไทยนะ <coughs> ฝั่งทางซ้ายมือเราเนี่ยเกาะก็อยู่ตรงกลางนี่นะ เกาะอยู่ตรงกลางแม่น้ำโขงนะ เลยเกาะไปก็จะเป็นน้ำที่ไหล ผ่านทางด้านประเทศลาวนะครับ เนี่ยประเทศลาวเห็นไหม ฝั่งตรงนั้นคือประเทศลาวนะ นะ เช้านี้อากาศก็ยังเย็นสบายอยู่เลยนะครับ มีหมอก ละอายน้ำ ละอายน้ำ ไอน้ำสิ ไอน้ำที่ระเหยจากแม่น้ำโขงนะครับ ก็เลยทำให้มีหมอกจาก ไอระเหยของน้ำอยู่นะ เห็นแนวสันเขา ทอดตัวยาว อยู่ทางประเทศลาวไหมนะครับ จะเป็นสันเขา ไม่สูงนะ ยาวลงไปเลยตามริมแม่น้ำโขงนะครับ พระอาทิตย์ก็ <coughs> หายเข้ากลีบเมฆไปแล้วครับ พระอาทิตย์หายเข้ากลีบเมฆโดนเมฆบดบังไปแล้ว เช้านี้บรรยากาศเย็นสบายนะ นี่คือฝั่งประเทศไทยนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น ท่าดูดทรายดูดหินสมัยก่อนนะ ก็เลย มี หลงเหลืออยู่เนาะเนี่ย หลงเหลืออยู่ เนี่ยสงกรานต์เนี่ยมาเล่นตรงนี้ได้เลยนะ เล่นน้ำสงกรานต์ตรงนี้ได้เลย อันฝั่งนี้คือประเทศไทยนะ ฝั่งนี้คือประเทศ Thailand แดนสยาม <laughs> บรรยากาศดีมาก อากาศดีสุดๆเลยครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบเจอกันวิดีโอถัดไปนะครับ Thank you for watching my video. See you again in next video. Thank you.